ช่องเขาตะโกครับผมช่องเขาตะโก วิธีการลงเขาลงจากไหนกันครับผมเกียร์ต่ำพี่น้อง หามอย่างเดียวครับผมหามอย่างเดียวหามเหยียบคันเร่งเด้อเวลาลงเขานั่นน่ะ <laughs> ร่องเหยียบคันเร่งพี่ลงเขาเลยนะ เดี๋ยวผมคิดชวนลงข้างทางผมเดี๋ยวพี่น้องเลย <laughs> ว่าใจรักคือหามเหยียบคันเร่งครับผม วายไทยศรีสะเกษ จะลงเกียร์อะไรนี่จะลงเกียร์หนึ่งบ่ จะว่าทำไมตายแล้วบัดนี้ ป้าขอยุดรถจังไหนเดี๋ยวนี้ โอ้ยแม่นบ่เนาะแม่นแนวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ลงเกียร์ต่ำครับผมลงเกียร์ต่ำ ซ้อมเบรกตามสเต็ปครับผม
เบรกเทียหนึ่งโอ้นั่นนั่นนั่นตำรวจเบิ่ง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 เป็นต่อแถวขึ้นมาแบบต่อแถวขึ้นมาแบบเสียก็ดีนะพยายามอย่าแซงซ้ายแซงขวากันขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ รถน้อยๆเนี่ยเหมือนรถ กระบะรถเก๋งรถตู้แบบเสียนะเวลาพี่ใหญ่เพิ่นขึ้นเขาลงเขาก็อย่าไปปาดหน้าเพิ่นเขาเห็นเพิ่นเว้นช่องว่างไว้บักหลายก็อย่าไปปาดเขาเด้อเบรกเทียหนึ่งโอ้นั่นนั่นนั่น
มันออกถึงมันออกของเขา เก่งเดี๋ยว